ที่ข้อ โอ ห้า กันเลยครับ ข้อ โอ ห้า คือข้อมูลการติดต่อ ซึ่งจะต้องมีการแสดงองค์ประกอบทั้ง สี่ อย่างใช่ไหมครับ ที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ อีเมล แผนที่ตั้ง โดยส่วนใหญ่ตรงนี้หน่วยงานก็มักจะไม่ค่อยพลาดกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพื้นฐานมากส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ท้ายๆของหน้าเว็บไซต์หรือในเมนูช่องทางติดต่อเราครับพี่แดน
ใช่ค่ะ
ครับผม แต่ถ้าเป็นไปได้ผมเสนอแนะอย่างนี้นะฮะ ตัวองค์ประกอบข้อมูลที่อยู่ในข้อ โอ ห้า เนี่ยมันเป็นองค์ประกอบพื้นฐาน
ครับ
ถ้าเกิดว่าหน่วยงานจะไปให้ advance ก่อนนั้น หน่วยงานอาจจะลอง
อืม
คิดวิธีการในการสื่อสารกับคนที่จะมาติดต่อกับเราว่าถ้าเกิดว่าเขาเดินทางมาโดยรถโดยสารสาธารณะล่ะ
ครับ
เช่น หน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครหลายแห่งเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มผู้มาติดต่อรับบริการเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เขาอาจจะต้องเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ
ครับ
รถเมล์รถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะเดินทางมาที่หน่วยงานเราอย่างไร
ครับ
ค่ะ
บางคนมาจากต่างจังหวัดจะมาจากหมอชิด จะมาจากสถานีขนส่งเอกมัย จะมาจากสนามบินดอนเมืองเนี่ย
ครับ
จะเดินทางมายังหน่วยงานเราอย่างไร อันนี้ก็เล่าให้กับประชาชนฟังได้
ใช่ครับมีรายหน่วยงานทำแบบนี้ครับพี่แดนที่เราไปดูมานะครับก็จะ
ครับ
ค่ะ
เป็น บอกเลยว่าถ้าจะเดินทางโดยรถไฟฟ้าลงสถานีไหนทางออกไหนถ้าเป็นรถเมล์สายอะไรบ้าง
อืม ครับ
นะครับและถ้าเป็นรถยนต์นะครับบอกกระทั่งแม้ว่า
อืม
ขับรถมาถึงที่หน่วยงานสามารถจอดรถได้ตรงไหนได้บ้างครับ
ครับ ก็จะช่วยให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการติดต่อรับบริการมากขึ้นนะครับ